ข่าวด่วนข่าวดีสองเรื่องพี่น้องหนึ่งเรื่องเงินเกษตรกร ชาวนาเฮาบ่ว่าไร่ละ หนึ่งพัน บาท บ่เกินสองร้อยไร่เออบ่เกินยี่สิบไร่สองเรื่องราคาข้าวเนาะอ่ากระโดดเอ่ยราคาข้าวปรับขึ้นขยับขึ้นมาแบบกระโดดเลยพี่น้องเนาะตกตันละ เก้าพัน ปลายข้าวข้าวเปลือกไข่สดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสองเรื่องเป็นข้อมูลดีๆครับมาฟังเบิ่งเด้อครับเด้อ
สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับพ่อใหญ่กานต์เด้อครับ
สวัสดีครับพี่น้องเนาะพี่น้อง พอกันคือเก่าช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal ครับผมมื้อนี้พ่อใหญ่กานต์มีข่าวดีมาแจ้งเนาะมีข่าวดีถือว่าข่าวดีแบบด่วนสุดแบบดีใจมากๆเลยพี่น้องเนาะถือว่าเป็นข่าวดีที่ล่าสุดเลยเนาะครับเนาะพ่อใหญ่กานต์ติดตามในส่วนของเรื่อง Facebook เนาะ Facebook ของท่านนายกรัฐมนตรีหรือว่าเพจ Facebook ของท่านประยุทธ์ เนาะท่านประยุทธ์จันทร์โอชาก็คือ นายกรัฐมนตรีเนาะครับเนาะเนื่องจากว่า มีความเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ออกมาดีพี่น้องออกมาดีเนาะออกมาดีเพราะว่า เรามาออกมาโพสต์ในส่วนของเรื่อง เงินต่างๆโครงการต่างๆของ เงินต่างๆเงินช่วยเหลือชาวนานี่แหละครับเงินช่วยเหลือเกษตรกร ชาวนาเฮานี่แหละพี่น้องเนาะบ่ว่าโครงการในส่วนของเงินประกันราคาข้าวบ่ว่าเงินในส่วนต่างของเรื่อง ค่าบริหารจัดการข้าวเนาะแล้วก็ค่าเก็บเกี่ยวค่าซอยค่าซอยไถวานค่าเก็บเกี่ยวไร่ละหนึ่ง หนึ่งพันบ่เกินยี่สิบไร่นี่พี่น้องนะมื้อนี้ล่าสุดนี่เพจของท่านนายกนะครับท่านประยุทธ์จันทร์โอชาได้เคลื่อนไหวแล้วพี่น้องได้เคลื่อนไหวแล้วหนึ่งน่าจะได้รับความกดดันจากชาวนาหลายพี่น้องเนาะ อ่าหลายอีกอย่างหนึ่งข่าวภายในก็แจ้งเข้ามาทางคุณอนุวัฒน์จัดให้ก็แจ้งเข้ามาพี่น้องว่าสองมือก่อนเนาะสองมือก่อนว่าจะยกเลิกจะยกเลิกโครงการในส่วนของตัวนี้เนาะแต่ว่ามือนี้มือนี้มีความเคลื่อนไหวแล้วพี่น้อง มีความเคลื่อนไหวช่วงบ่ายนี่พี่น้องว่า ท่านนายกประยุทธ์มาตอบในส่วนของเรื่อง เงินช่วยเหลือโครงการต่างๆของเกษตรกร นะครับเนาะบ่ว่าเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทบ่เกินยี่สิบไร่ค่าเก็บเกี่ยวหรือว่าค่าบริหารจัดการข้าว หรือเงินประกันราคาข้าวเงินประกันราคายางเนาะเงินช่วยเหลือเกี่ยวกับโครงการต่างๆของเกษตรกรนี่พี่น้อง ทุกโครงการ เพิ่นมาตอบว่าเพิ่นกู้เงินเพิ่มอีกบัดนี้เพิ่นกู้เงินเพิ่มได้เงินมาส่วนหนึ่งในส่วนของเรื่องช่วยเหลือเกษตรกรเฮาพี่น้องเนาะ อ่าเกษตรกรเฮาเพิ่นจะบ่ป๋าทิ่มเพิ่นจะ ช่วยเหลือเกษตรกรคือเก่าพี่น้องเนาะอ่าช่วยเหลือเกษตรกรคือเก่า อ่าโดยให้ฟัง คำแถลงในส่วนของนโยบาย อ่ากับโฆษกรัฐบาลมื้ออังคารหน้าพี่น้องเพิ่นจะประชุมวันจันทร์ละมื้ออังคารหน้าโฆษกรัฐบาลจะตอบแล้วก็ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการพี่น้องเนาะอย่างเป็นทางการ เนาะอย่างเป็นทางการครับอ่าก็เพราะฉะนั้นก็วันอังคารหน้าพี่น้องวันอังคารหน้าเนาะ วันอังคารหน้าก็ล่อเบิงพี่น้องล่อเบิง เนาะครับเนาะล่อเบิงซะก่อน ว่าจะเป็นจังไดเนาะจะเป็นจังไดล่อเบิงซะก่อนครับ อ่ารอเบิงในส่วนของโครงการต่างๆเกี่ยวกับเกษตรกรเฮา เนาะครับเนาะเกี่ยวกับเกษตรกรเฮา น่าจะเป็นข่าวดีพี่น้องน่าจะเป็นข่าวดีอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นรับปากว่าเพิ่นจะบ่ป๋าทิ่มนะนะเพิ่นจะบ่ป๋าทิ่มในส่วนของโครงการต่างๆเกี่ยวกับเกษตรกรที่เพิ่น ที่ที่เพิ่นที่เพิ่นรับปากหรือว่าเพิ่น เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะเพิ่นเฮ็ดไว้เพิ่นจะบ่ป๋าชาวนาทิ่มเพิ่นว่าเนาะเพราะฉะนั้นเงินโครงการต่างๆของเกี่ยวกับเกษตรกรหรือว่าชาวนาเฮานี่ บ่เกินวันอังคารหน้าพี่น้องก็จะได้รับข้อมูลน่าจะเป็นไปทางทิศทางที่ดีพี่น้องเนาะถ้าเป็นจังสั้นนะโอ้ยก็ดีใจหลายพี่น้องดีใจหลายกับเงินเกษตรกรเฮาเนาะพี่น้องเนาะไร่ละ หนึ่งพัน บาทยี่สิบไร่บ่เกินยี่สิบไร่ต่อครัวเรือนนั่นอ๋อเพราะพยาการลำพังโตของพยาการเองพยาการก็ล่อโตนี่คือกันพี่น้องเนาะล่อโตนี่คือกันเพราะว่าพยาการจะมาจ่ายค่ารถเกี่ยวเพิ่นน่ะนะ อ่าถ้ามาได้นี่โอ้ยพยาการเอาเข้าไปขายอีกบัดนี้เนาะเข้าที่เก็บกินเก็บไว้กินเก็บหยังนี่ เนาะเข้ากันราคาถูกอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ถือว่าเป็นข่าวดีในทั้งสองด้านเด้พี่น้องทั้งสองด้านเลยเนาะ อ่าหนึ่งได้รับข่าวข้อมูลจากทางเกี่ยวกับภาค ราชการก็คือในส่วนของเพจ Facebook ของท่านนายกรัฐมนตรีเนาะว่าเราจะมีมีเงินอ่าเราจะซอยเหลือเกษตรกรเฮาคือเก่าเนาะเราจะซอยเหลือเกษตรกรเฮาคือเก่าจะบ่ป๋าทิมโครงการทุกโครงการเกี่ยวกับเกษตรกรเนาะครับเนาะอันนี้ก็น่าจะชัดเจนอยู่เพราะเป็นเอกลักษณ์เพราะเป็นลายลักษณ์อักษรออกมาเนาะพี่น้องเนาะ บ่เกินวันอังคารหน้าเพื่อจะให้คำตอบทุกอย่างในส่วนของเรื่องเกษตรกร อ่า ก็ในเรื่องของเกษตรกรเฮาพี่น้อง ก็น่าจะโอเคอยู่พี่น้องน่าจะโอเคอยู่ในในในเรื่องในในในข่าวดีเรื่องที่หนึ่งเนาะ ส่วนในเรื่องข่าวดีเรื่องที่สองพี่น้องมื้อนี้ในชุมชนบ้านพยาการหรือว่าโรงสีใหญ่ของบ้านพยาการหรือว่าลานเข้าพยาการเนี่ยเข้าปรับราคาขึ้นมาแล้วเด้พี่น้อง เข้ามาเข้าปรับราคาขึ้นมามื้อตั้งแต่เมื่อวานตอนค่ำๆนี่เนาะเมื่อวานตอนค่ำๆนี่ อ่าเพราะว่าชุมชนบ้านพยาการเอาเข้าไปขายพี่น้องเอาเข้าไปขาย ตก ตันละเก้าพันตกตันละเก้าพันแล้วพี่น้องอ่าตกตันละเก้าพันขึ้นมาหลายอยู่ได้กระโดดขึ้นมาพี่น้องกระโดดขึ้นมาหลายอยู่พี่น้องจากไอจากกิโลละ อ่าแปดบาทห้าสิบเนาะแปดบาทห้าสิบ อ่าเป็นแปดบาทหกสิบเจ็ดสิบเนาะซ้ำนั่นตอนพยาการไปขายก็ซ้ำนี่เนาะสูงสุดก็คืออ่าแปดพันเจ็ดพี่น้องพยาการไปขาย ตันหนึ่งเนาะแต่ว่า เข้ามาเมื่อวานตอนค่ำกับมื้อเช้ามื้อนี้เนาะชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ไปขายเนี่ยพอการเบิ่งบิลแล้วพ่อใหญ่กานต์เบิ่งบิลแล้วปรากฏว่าข้าวกระโดดขึ้นมาพี่น้องราคาข้าวกระโดดขึ้นมาก็คือตันละ เก้าพัน ปลายพี่น้อง เออตันละ เก้าพัน ปลายก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะข้าวก็ขยับราคาขึ้นมาก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ อ่าอันนี้เฉพาะบางชุมชนบางพื้นที่เนาะแต่ว่าอันนี้บ้านพ่อใหญ่กานต์นะครับบ้านพ่อใหญ่กานต์เนาะ อ่าพ่อใหญ่กานต์อยู่จังหวัดอำนาจเจริญโรงสีก็อยู่อำเภอเมืองเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโรงสีใหญ่เพิ่นก็ขยับราคาข้าวขึ้นมาบ่ขึ้นเบิดเลยพี่น้องร้านข้าวน้อยก็ขึ้นคือกัน ร้านข้าวน้อยเนี่ยร้านข้าวที่เพิ่นรับซื้อก็ อ่าตกกิโลละเก้าบาทคือกันพี่น้องถ้าเป็นโรงสีใหญ่ก็เก้าบาทปลายคือกันเนาะอ่าก็ตกตันละ เก้าพัน ปลายพี่น้อง เก้าพัน ปลายเด้อข้าวเปลือกขายสดเด้อครับอันนี้ข้าวเปลือกขายสดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ข้าวเปลือกขายสดครับอ่าถ้าเป็นข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ตันละหมื่น อ่าตันละหมื่นปลายอยู่พี่น้องหมื่นหมื่นน้อยๆเนาะหมื่นปลายหมื่นปลาย อ่าน่าจะหมื่นหมื่นหนึ่งพันนี่แหละพี่น้องก็แต่ว่าราคาข้าวแห้งยังยังบ่เป็นตาที่จะขายได้อยู่เนาะ เพราะราคาข้าวแห้งมันถึกอยู่พี่น้อง อ่ามันมันก็ยังถึกอยู่ เนาะพี่น้องเนาะก็เบิ่งที่ล่ะชาวนาเฮาทุกข์กระดอกกระเดี่ยพี่น้องเดี๋ยว อันนี้เอาเขามาตากเลยพี่น้องนี่เอาเขามาตากครับเพราะว่าชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์นี่ นาเป็นนาแปลงหลายนานาทุ่งกว้างพี่น้อง คนหนึ่งครอบครัวหนึ่งก็เฮ็ดนาหลายหม่องพี่น้องประมาณ สี่ห้า หม่องเนาะ อ่าแต่ละหม่องแต่ละหม่องแต่ละหม่องก็ ใส่ข้าวเหนียวแน่ใส่ข้าวเจ้าดอแน่ใส่ข้าวเจ้าใหญ่แน่น่ะนะพี่น้องตอนนี้ข้าวเจ้าใหญ่เด้อครับนี่ข้าวหอมมะลิร้อยห้านะครับเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวช่วงระยะสุดท้ายพี่น้องอ่าเป็นระยะช่วงสุดท้ายคนที่ขายก่อนก็บ่มีแล้วพ่อใหญ่กานต์ก็บ่มีแล้วเนาะก็เหลือแต่ของพ่อใหญ่กานต์ก็ตากแห้งไว้เนาะตากแห้งไว้เกี่ยวมื้อเช้าพี่น้องเกี่ยวมื้อเช้าพ่อใหญ่กานต์ก็ตากข้าวแห้งไว้อ่าได้ข้าวประมาณสี่ตันเนี่ยพ่อใหญ่กานต์อ่า เก็บเกี่ยวไว้ก็คือตากข้าวแห้งไว้ซะก่อนเนาะประมาณสี่ตันพี่น้อง อ่า อันนี้วิถีชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์คนอีสานบ้านพ่อใหญ่กานต์ครับเนี่ยวิถีชุมชนชีวิตชุมชนของพ่อใหญ่กานต์เนาะก็นี่แหละครับเนี่ยไทยบ้านก็มาซอยกันมาตุ่มมาห่มกันพี่น้องเนาะมาตุ่มมาห่มมาซอยกันพี่น้องเพราะว่าเกี่ยวข้าวเนาะเกี่ยวข้าวก็จนจนกว่าคนสุดท้ายจะขึ้นเหล่าขึ้นซ่านเบิดพุ่นละพี่น้องถึงจะได้เศร้ากันเนาะ ก็มาซอยกันจังซี่นั่นแหละไผวางก็เห็นเห็นกายไปกันมาไม่เห็นก็มาซอยกันพี่น้องเนาะบ่แม่นญาติมิตรบ่แม่นไอ้บ่แม่นญาติบ่แม่นบ่แม่นพี่น้องก็คนในชุมชนเดียวกันอยู่ในสังคมเดียวกันกับชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ก็จะมาซอยกันพี่น้องซอยกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อืม นี่แหละครับ ก็พ่อใหญ่กานต์ก็ขอแสดงความดีใจด้วยครับเด้อขอแสดงความดีใจกับในส่วนของ อ่าทั้งสองข่าวนะทั้งสองข่าวเนาะครับเนาะอ่าข่าวว่าไอ้เงินโครงการต่างๆเนาะเงินโครงการต่างๆของชาวนาเนาะบอกว่านายกรับปากเรื่องใดทุกเรื่องโครงการของ อ่าเกี่ยวกับเกษตรกรเฮาท่านนายกกับบ่ได้ป๋าทิมเนาะพี่น้องเนาะนายกบ่แปบ่ป๋าทิมมือนี้เด้อครับความเคลื่อนไหวมือนี้ตอนบ่ายนี้นะครับเนาะเข้าไปเบิ่งหาเข้าไปเบิ่งได้ครับแฟนอ่าเข้าไป Facebook เอ่อเข้าไป Facebook หรือว่าเพจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเนาะประยุทธ์จันทร์โอชาลองหาข้อมูลเบิ่งครับลอง search หาข้อมูลเบิ่งเนาะอันนี้พ่อใหญ่กานต์ได้มาพ่อใหญ่กานต์หามาเนาะครับเนาะว่าเราจะบ่ป๋าทิมชาวนาแต่ว่าเราจะให้คำตอบมือวันอังคารเด้อครับเด้อมือวันอังคารหน้านี่อ่าก็รอฟังรอเบิ่งไปนำพี่น้องเนาะเผื่อมันพลิกล็อกจังได แต่ว่าน่าจะเป็นข่าวดีแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าเราจะป๋าทิมบ่น่าจะป๋าทิมนะแน่พ่อใหญ่กานต์ก็มั่นใจอยู่ว่าน่าจะได้เนาะเพราะเราเป็นโครงการของเราโดยตรงเนาะเงินช่วยเหลือชาวนาเนี่ยเป็นโครงเป็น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 โครงการของเราโดยตรงแล้วสองปีที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เพิ่นก็จ่ายให้แน่ๆนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆเอาจักน้อยพี่น้องเนาะพ่อใหญ่กานต์ก็ดิ้นรนหาพยายามหาข้อมูลหาข่าวมาแจ้งให้กับเกษตรกรเฮาเนาะจะได้ด่วน เอาพ่อใหญ่กานต์ก็ฝากไว้นะครับเนาะอ๋ออีกเรื่องนึงอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องเรื่องราคาข้าวก็ขยับแบบกระโดดขึ้นมาพี่น้องเนาะตันข้าวขายข้าวเปลือกสดนี่ก็ตกตันละเก้าพันปลายแล้วพี่น้องอ่าตกตันละเก้าเก้าพันปลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าอันนี้พ่อใหญ่กานต์นำข่าวมาแจ้งมาแจ้งข้อมูลไว้ให้กับพี่กับน้องเฮาเกษตรกรเฮาเด้อครับเด้อ เนาะครับเนาะเกษตรกรเฮา นี่ครับเบิ่งอ่า นี่คือวิถีชุมชนเนาะวิถีชุมชนกับของบ้านพ่อใหญ่กานต์เด้อครับเด้อ อ่าเอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมคลิปนี้พ่อใหญ่กานต์นำข้อมูลดีๆมาฝากไว้เนาะคลิปนี้พ่อใหญ่กานต์ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ